ความรักที่งดงาม หัวใจที่ยิ่งใหญ่ อยู่กับธรรมชาติยามเช้า เสียงน้ำไหลอยู่ที่หน้าถ้ำ ในบ้านเล็กๆกลางป่าใหญ่ที่เรียกว่ากระท่อมกลางป่า เป็นความรู้สึก เรียบง่าย และสงบสุข นี่คือความรู้สึก ของความรัก และความปรารถนาดีในชีวิต ที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเองอย่าง แท้จริง ขอให้พวกเราทุกคนรู้สึกถึงความรักนี้ ความรักที่งดงาม หัวใจที่ยิ่งใหญ่ และความปรารถนา ที่จะใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าที่สุดบนโลกใบนี้ รู้สึก ถึง ความหมายและคุณค่านี้ ไปด้วยกันนะครับ สวัสดียามเช้าพวกเราทุกคนครับ